Golf Star โดยอิเดมิสึสุดยอดน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่นวันนี้ เราได้รับเกียรติจากเยาวชนอายุ สิบสาม ปี สิบ เดือน ตีไกลเกือบ สามร้อย หลาคว้ารางวัลมาแล้วมากมายทั้งในและต่างประเทศ เด็กชายภูดิศพ่วงมณี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูดิศม่วงมณีครับ ชื่อเล่นชื่ออชินครับ ปีนี้อายุ สิบสี่ ปีครับ
อาชิน แปลว่าอะไร
แปลว่าผู้ว่านอนสอนง่ายครับ
ฮะ ภาษาอะไรอ่ะ
จริง จริงหรือเปล่า
อ่าอันนี้ไม่ทราบแม่เป็นคนตั้งให้ครับ
สงสัยแม่ดูหนังญี่ปุ่นเยอะนะ ชอบโอชินอะไรทำนองนั้น
โอเคเรียนหนังสือที่ไหนเนี่ยอยากจะรู้อ่ะรู้ออกออกสำเนียงภาษาอังกฤษออกสำเนียงญี่ปุ่นด้วยนะท่าทางเนี่ย
เอ่อตอนนี้ ตอนนี้
ตอนนี้เรียนที่ไหนครับ
ตอนนี้เรียนอยู่ที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
โอ้สาธิตเกษตรด้วย
อื มที่นั่นเขามีนักกอล์ฟเก่งๆเยอะนะ
อืม
ครับผม
เขารู้ไหมอาจารย์เนี่ยเขารู้ไหมเราเล่นกอล์ฟเก่ง
ก็บางคนก็รู้ครับ
รู้ไหมว่ามีถ้วยหลายใบ
ก็ บางคนก็รู้ครับก็อาจารย์ที่สนิทสนิทครับ
เขาให้ทุนเราไหมโรงเรียนอ่ะ
ไม่เลยครับ
อ่าขอโทษนะฮะทำที่เสียขนาดนี้ต้องได้ทุนแล้ว
อืม
โอเคเรามาคุยเรื่องของหลานกันสักนิดหนึ่ง
แคลรี่หัวไม้หนึ่ง สองร้อยแปดสิบหลา นี่หมายความว่าลูกวิ่งไปเกือบเกือบหรือร่วมๆเกือบเกือบสามร้อยหลา
อายุสิบสี่
อายุสิบ
กำลังจะสิบสี่
กำลังจะสิบสี่ ไม่
ผมบอกได้ ผมบอกได้เลยนะครับนักกอล์ฟคนนี้เนี่ย ผมตามอยู่
ไม่ธรรมดา
เพราะว่าตัวใหญ่
อ่า
แล้วก็สูงเร็วและตีไกลชอบมากเลยเดี๋ยวนี้ต้องใหญ่ๆนะ
ถามหน่อย ซ้อมอยู่ที่ทบ
ใช่ครับ
ใครเป็นโปร
ก็ โปวรากรครับ
โปรวรากรนะครับ
ทอบอนี่มีโปรไปซ้อมหลายคนใช่ไหมเคยไปยืนดูบ้างไหมพวกถาวรวิรัตจันทร์อะไรพวกเนี้ยใช่ไหม มีโปรหลายคนไปซ้อมไปดูบ้างไหมครับ
ครับ ก็เคยเห็นอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้ไปดูแบบ
อืม
ใกล้ๆครับ
อืม
เล่นกอล์ฟตั้งแต่อายุกี่ขวบอ่าถามหน่อย
ก็เริ่มจริงๆก็หกขวบนะครับ
อ่ะหกขวบตัวนิดเดียวนะเริ่มได้ไงทำไมไม่ทำไมไม่เล่นอย่างอื่นทำไมต้องกอล์ฟ
จริงๆตอนแรกก็เห็นคุณพ่อกับคุณปู่ครับเพราะว่าคุณพ่อกับคุณปู่นี้ก็เล่นอยู่แล้วครับ
ไม่ได้ว่ายน้ำหรือว่าไม่ซ้อมกีฬาอย่างอื่นบ้างเหรอ เพราะว่ายน้ำมันจะช่วยกีฬากอล์ฟด้วยนะ
ก็จริงๆที่โรงเรียนก็มีเล่นบาสบ้างครับ
อ๋อเล่นบาสเออ
เป็น งานอดิเรก
เออมันอาจจะทำให้ตัวยืด
ใช่ครับ
นะ อืม
เริ่มเล่นกอล์ฟแล้วเนี่ย ไปแข่งครั้งแรกเมื่ออายุเท่าไหร่หรือว่าโปรไปตอนไปซ้อมหกขวบแข่งเลย
ก็แข่งเริ่มจากกีฬาสาธิตครับ
อ๋อกีฬาเขามีสาธิตอะไรบ้างสาธิตจุฬาเกษตรราม
ตอน เจ็ดขวบครับ ประสานมิตร
เออมีหลายอันนะเก่งๆทุกทุกที่นะแต่ละคนเนี่ย แล้วเราได้ที่เราไหลตอนเด็กๆขึ้นมาเรื่อยๆนะเพราะตอนนี้ก็ยังเป็นตัวของของโรงเรียนไม่ใช่เหรอครับ
ก็ ใช่ครับ
อืม เล่าให้ฟังดิ
ก็เหมือนทุกปีก็ได้ที่หนึ่งทีมครับ
ที่หนึ่งทีม
ครับ
แล้วเดี่ยวอ่ะ
เดี๋ยวก็ ได้ที่สี่ที่ห้าตลอดเลยครับ
เนี่ยมันต้องเล่นต้องสู้กันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอจนโตเลยล่ะ
ใช่ครับ
ปีนี้ชนะเลิศช้างโอเพ่น
อืม
ที่สนามไหนพาโนรามา
ครับ
ใช่ไหมที่ที่เขา เขาใหญ่นะ
เขาใหญ่ครับ
เออโอ้โหสนามนี้เล่นยากนะ โอ้โหนี่ชนะเลิศเลยเหรอ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรชนะเลิศอะไรรุ่นอะไรฮะเนี่ยวินจูเนียร์
เอ่อ จูเนียร์ครับ
โอ้โห
ยัง junior ไง
สกอร์ออกมาเท่าไหร่
ก็วันแรก even ครับ วันสองบวกสี่ครับ
รวมแล้วก็สองวัน
ครับ
เกินสี่แล้วเนี่ย
เกินสี่
อายุสิบสี่นะพี่พี่อย่าลืมเขาอายุสิบสี่
อืมกุมภาพันธ์นี้เอง ยังจะพัฒนาได้อีกเยอะ
เดี๋ยวอาถามก่อน
ลุง
ลุงเออไม่เอาลุงแก่อา
เออ อืม
เล่นกอล์ฟทั้งหมดเนี่ยอะไรคือจุดแข็งจุดอ่อนของเรา ลูกพัตต์ลูกชิปหรือ drive อะไรคือจุดแข็งก่อน
ก็จุดแข็งก็ลูกไดรฟ์ครับ
ได้ไกล
drive ไกล
แล้วก็
อืม
แล้วมันอยู่ในแฟร์เวย์ไม่ถามคำนี้คำที่สองที่สำคัญกว่า
อยู่ครับ
อยู่เออเออยี่ได้เปรียบเพราะลอกไปสองแปดสองเก้าอ่ะ
อืม
มันก็เหลือสั้นหมดเลยเพราะเวลาไปแข่งในทีทีขาว
ครับ
โหเหลือสั้นนิดเดียวนะอ่าจุดแข็งคือ drive approach ล่ะ ดีไหมเหล็กคมไหมเราอ่ะ ต้องต้องถามตรงๆเลยอ่า
ก็ แล้วแต่แมตช์ครับ
แล้วแต่แมตช์ <laughs> แล้วจุดอ่อนล่ะครับ
จุดอ่อนก็ เอ่อชิปครับ
โอ้โหลูกสั้น
ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยนะ
ลูกสั้นนี่ต้องได้นะ
ต้องเปลี่ยนจุดอ่อนเป็นจุดแข็งนะลูกชิปลูกพัดเนี่ยเพราะอันนี้มันคือตังค์ มันคือตังค์มันคือถ้วยรางวัลมันคือทุกสิ่งทุกอย่าง
เดี๋ยวถามอีกครั้งไม่คำ ชอบนักกอล์ฟคนไหนที่สุดเอาเอาสองสามคนก็ได้
ก็
มืออาชีพอะ
ชอบรอรี่ครับ
ลอรี่
รอรี่ใครๆก็ชอบรอรี่
อืม
เพิ่งแพ้มานะ เออแต่วงสวิงเขาดุดันนะดุดัน
ก็ยังชอบเลยครับ ครับ
หล่อไหม
หล่อครับ
แต่งตัวเท่นะ เวลาเราไปสนามกอล์ฟเวลาลงแข่งขันเวลาซ้อมเนี่ยแต่งตัวเท่ไหมเราอะ
ใช่ครับ
ต้องเท่นะบอกซะก่อนมันทำให้เรามีมั่นใจตั้งแต่ต้นเลย
มันไม่ชอบไทเกอร์เหรอ
ก็ชอบครับแต่ว่า ไม่ค่อยได้ดูครับไม่ทันครับ
ไม่ค่อยทันมั้ง
อ๋อไม่ทันไม่ทัน
ไม่ไม่ทัน
แล้วผู้หญิงล่ะชอบใคร
ก็ชอบโปรจีนครับ
เออชอบคนจีน
อดีตหมายเลขหมายเลขหนึ่งของโลกนะ
โอเคใช้ได้
แล้วสูงสุดอยาก อยากเป็นนักกอล์ฟอาชีพไหม
ก็อยากครับ
เอางั้นเลยเหรอ
ก็อยาก
พี จี เอ ทัวร์ไปไหม ถ้าเผื่อไปได้
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากไปครับ
เพื่อไปที่คุณพ่อแม่ไม่ต้องทำงานเลยนะ เพื่อไปได้นะ
ไม่ทำไม่ได้คุณพ่อรับราชการเป็นนายทหาร
ไม่ต้องทำลาออกเลยรวยแล้วอ่ะ
เออเป็นแคดดี้อะ
เออแคดดี้เขารวยไง
เออเออวางแผนชีวิตไว้กับตัวเองยังไงอ่ะ จะไปทีมชาติไหมอะไรต่างๆพวกเนี้ย
ก็
อืมอืม
ก็ตอนนี้อยากเริ่มจากติดทีมชาติกันครับ
สอบบ้างยังยังใช่ไหม
ยังครับก็
ปีหน้า
ปีนี้ครับ
ปีนี้ใช่
ปีนี้พอดี
กำลังจะไป
สิบสี่เนี่ยปีนี้อย่าลืมว่ายังเป็นเด็กชายอยู่นะเด็กชายอยู่ใช่ไหม
อ่า นะ ใช่
เด็กชายอยู่ครับ
เด็กเด็กชายที่กับสามร้อยที่เบื่อ
เออ ปีนี้ก็จะไปทีมชาติ
เป็นนักกอล์ฟอาชีพเนี่ย ต้องซ้อมเยอะกว่านี้ถามนิดนึงโปรแกรมการซ้อมของเราเวลาเราเล่นกอล์ฟอาทิตย์ทั้งอาทิตย์เนี่ย เช้าทำอะไรกับว่าก่อนเลิกเรียนทำอะไรแล้วเสาร์อาทิตย์ออกรอบยังไงครับโปรแกรมการของของเราเวลาซ้อมกอล์ฟยังไงครับ
ก็วันธรรมดาก็ตอนเช้าก็ไปโรงเรียนครับก็เลิกเย็นมาก็ กลับมาซ้อมที่ทบครับ
เดินมาซ้อมต่อบอ ตอนเช้าไปโรงเรียนเฮ้ยเด็กบางคนไปถามบางคนนี่ตีตีห้าเขาตื่นไปวิ่งก่อนไปโรงเรียนนะจะเป็นนักกอล์ฟอาชีพมันต้องสุดๆอ่าโอเคตอนเย็นไปซ้อมแล้วเมื่อไหร่ได้ออกรอบอ่ะ
ก็เสาร์อาทิตย์ครับ
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ไปเล่นที่ไหน
เล่นที่ทบครับ
ผมไม่เบื่อเลยมันช็อตกันอ่ะ
อืม
ก็ไม่ครับ
มันใกล้อะมันใกล้
มันมันใกล้ใกล้มากสะดวกครับ
มันใกล้ อืม
สะดวกสะดวก
อืมเพราะกวนมันติดนะ ใช่ไหม
ก็ไม่ค่อย
ไม่ค่อยเหรอ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยละ ไปแข่งขันที่ต่างประเทศเช่นที่จีนจางเหลียงเหวย นะครับอันนี้เป็นนักกอล์ฟที่มีชื่อเสียงมากของจีนนะฮะจางเหลียงเหวยเนี่ย
อืมอืม
เอ่ออันนี้ได้ที่เท่าไหร่เนี่ย เมื่อปีหกสอง สี่ปีที่แล้ว
ก็นาน
อืมได้ที่เท่าไหร่รู้ไหม จำได้ไหม
ก็ได้กลางๆครับ
กลางๆนะครับแล้วอีกครั้งหนึ่งไปแข่งที่มาเลเซียเนี่ย ที่ยะโฮ นะครับ ในปีเดียวกันเดือนธันวาคมเป็นยังไงฮะผลงาน
ก็ กลางๆเหมือนกันครับ
กลางๆเหมือนกันนะครับไปต่างประเทศนี่จะต้อง
ไม่ค่อย
อืมมันมันเพิ่มประสบการณ์ให้กับตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผลงานมันอาจจะดีไม่ดีเป็นเรื่องปกติธรรมดาเพราะว่าสภาพแวดล้อมโดยทั่วไปมันไม่เหมือนในบ้านเรา นะครับ
คือตอนนี้ผมบอกได้เลยอายุขนาดนี้นะสิบสามสิบสี่เนี่ยกำลังพลิกผันแล้ว
ใช่
จากธรรมดาธรรมดาแล้วอยู่จะพลิกไปเป็นเก่งไม่เก่งคือยุคช่วงนี้เลย
ใช่
อย่างผมเคยเล่าให้ฟังนะท่านผู้ชมครับ อย่างจอร์แดนสปีดอย่างจัสตินโทมัสเนี่ย ตอนเด็กๆก็แบบนี้เล่นกอล์ฟก็อย่างนั้นอย่างนั้นชนะบ้างแพ้บ้างแต่พอสิบสี่สิบห้านี่โหเขาฟิตเลยนะ วิ่ง ซ้อมลูกแต่ลูกสั้นลูกพัตเนี่ย ทอบอไม่ค่อยมีสนามไม่ซ้อมเท่าไหร่ใช่ไหม
อ่ามีครับ
เออเออเออซ้อมพัตนาน
โอ้ยมีที่ซ้อมพัตมีที่ซ้อม
ชิปพัท
เออเออ
ชิป
ซ้อม
มีมีครบอ่ะแล้วก็มีสนามไดรฟ์แต่สนามไดรฟ์คนค่อนข้างเยอะ ใช่ไหมฮะ
ซ้อมพัตซ้อมพัตเนี่ย
ครับ
อืม
วันละกี่นาที
ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ
ชั่วโมงหนึ่ง
น้อยไป
หลังเลิกเรียนครับแต่ว่าถ้าเกิดวันเสาร์อาทิตย์ก็ สองชั่วโมง
ซ้อมพัตสองชั่วโมงจอร์แดนสปีดอายุสิบสามซ้อมพัตวันละสี่ชั่วโมง คือแพ้ชนะอยู่นี้เลยพัตเก่งๆถามถามวันวิรจันทร์ด้วยนะ
อืม
โอเคแล้ว คุณพ่อคุณแม่เนี่ยขุนไหมคือ ให้เรากินเยอะๆตัวใหญ่ๆไหม เขาจัดให้เรากินอาหารแบบไหนแบบไหนหรือยังหรือเอาตามที่เราชอบ
ก็ยังครับแต่ว่าก็กินอะไรที่มีประโยชน์
เช่น
ก็เช่นพวกเหมือน เอ่ออะโวคาโดครับ
เอาเออเขา
แล้วก็แล้วก็
โอ้โห
ไม่เร็ว
อะไรที่มีโปรตีนเยอะๆครับ
ใช้ได้ใช้ได้
เออ
อืม
ดื่มนมวันละกี่แก้ว
เอ่อประมาณ ลิตรหนึ่ง
ลิตรนึงเหรอน้อยไป ไปบอกคุณแม่ด้วย มันจะใหญ่ๆไงชอบชอบใหญ่ๆว่า
อืม
สูงๆนะเคลียร์เคลียร์ไปสามร้อยกว่าจะเป็นนักกอล์ฟอาชีพคือเขาอยากเป็นนักกอล์ฟอาชีพไงเราก็คุยแบบนักกอล์ฟอาชีพ
อืม
ที่ผมคุยไม่แบบเพื่อบอกว่าอยากเป็น amateur ผมก็คุยแบบเป็น amateur ไง ต้องซ้อม putt ซ้อมชิปให้เยอะดีมากดีมากเพราะว่าชอบนักกอล์ฟตีไกลอย่าลืมนะลูกสั้นเก่งๆ putt เก่งๆนะใครก็สู้ไม่ได้ อืม
แล้วเวลาซ้อมเนี่ยพวกซ้อมลูกสั้นเนี่ยมีโค้ชคอยดูไหมหรือว่าซ้อมเอง
ก็มีครับก็โปรวลากรครับ
ผมว่าเราก่อนดูหมดตั้งแต่ drive มาถึงชิปมาถึงพัตเลย
รวมทั้งวงสวิงด้วยใช่ไหม
รวมทั้งวงสวิงด้วย
ครับ
แล้วคุณพ่อช่วยดูให้ด้วยไหม
เอ่อไม่ครับ
เออดีแล้ว
ดู
อืม
<laughs> คืออ้าวคุณพ่อไทเกอร์ยังถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาต้องปล่อยมืออาชีพแล้วไง
ใช่ใช่
เขาจะไม่ยุ่งแล้วเพราะว่ามันไม่ไปถึงไงถึงบอกกู๊ดไง
เขาเขาไม่ยุ่งเลย อืม อืม
นะครับอันนี้คือเรื่องสำคัญว่าตอนนี้อย่างที่ผมกล่าวกันว่ามันเป็นช่วงพลิกผันแล้วตอนนี้จะเก่งไม่เก่งอยู่ตรงนี้เลย ถ้าอีกสามปีเราไม่เก่งก็จะไม่เก่งเลย
อืม
อ่าบอกไว้ก่อนเพราะนั้น
อยากเก่งใช่ไหมฮะแล้วขั้นตอนที่จะไประดับอาชีพเนี่ยมันเยอะ
อ่า ครับ
เช่น นักกอล์ฟไทยเนี่ยมันจะต้องเอ่อเข้าไปหลังจาก turn pro แล้วเนี่ยต้องไปแข่ง All Thailand แล้วจะเข้าไปแข่ง
อืม
All Thailand ได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะคู่แข่งเราเยอะอันที่สองถ้าแข่ง
ครับ
All Thailand ได้แชมป์ได้อะไรมาก็มีสิทธิ์ที่จะไปเล่นเอเชียนทัวร์ การที่จะคว้าแชมป์เอเชียนทัวร์ไม่ใช่มีเฉพาะแค่คนไทย มีทั้งโอ้โหเกาหลีมีทั้งอินเดียมีทั้งฟิลิปปินส์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะไม่ง่าย พอเอเชียนทัวร์แล้วเนี่ยอยู่จะไปไหนอะอยู่ต้องเลือกเส้นทางแล้วนะทัวร์ญี่ปุ่นก็มี นะครับทัวร์ยุโรปก็มี พี จี เอ ทัวร์ไม่ง่าย
เอาตรงนี้ให้ได้ก่อนทีมชาติทีมชาติ
เอาตรงนี้ให้ได้ก่อนทีมชาติให้ได้ก่อน
เออ เนี่ยแหละทั้งหมดช่วงนี้แหละ
นะครับ
ก็ซัดกับเล่นกับเมกะบ้างไหมอายุใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันเนี่ย
ก็
รู้จักเมกะไหม
รู้จัก
เหรออ่าถือว่าเป็นเพื่อนกัน
ถามนิดนึงนะกอล์ฟไทยชอบใคร
กิรเดช
ชอบกิรเดชนะฮะ
ก็ถูกคนนะ
ก็ถูกคนใช่
ตอนนี้นักนักกอล์ฟไทยเนี่ยเก่งๆหลายคน
กิรเดชก็เก่ง
ต้องไปดูเขาเยอะๆนะเขาซ้อมเขายังไงพวกนี้จะได้ความรู้เยอะ
สดม
อืม
รู้จักไหม
รู้จัก
อ่าสดมก็เก่ง
โอ้โหแล้ว
ตีไม่ไปไหนอยู่แฟร์เวย์อย่างเดียว
กำลังพีคสะดม
กำลังพีค
แล้วสูง
นะครับสาริศพวกนี้นะฮะพวกนี้เก่งๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ อีกหลายๆคนซึ่งกำลัง กำลังไปได้ดีล่าสุดเนี่ย ทีเค รัชชานนท์นะครับเด็กคนนี้ก็ไม่ธรรมดาและมีโอกาสที่จะไปไกลมากตอนนี้รัชชานนท์อายุเท่าไหร่สิบห้า สิบหก
ก็เราเนี่ย
เราๆนี้เอง
กำลังพีคเหมือนกันกำลังพีคก็จะ turn pro หรือไม่ turn คือฝีมือก็ turn ได้นะ
อ่ะอยากคุยอะไรกับแฟนๆ
เช่น กล้องตัวบนนั้นเรามีแฟนคลับเยอะ
อืมกล้องตัวบน
ชวนเลยว่าให้มาเชียร์เรามี Instagram มี Facebook ครูบาอาจารย์ดูอยู่นะ
อืม
เอาเลยคุยได้เลยครับเชิญ
ก็มาแต่ติดตามผลงานของผมก็ที่ Facebook ของผมเลยครับ แล้วก็ Instagram ครับ
เดี๋ยวเราขึ้นให้เดี๋ยวเราขึ้นให้
เดี๋ยวเราขึ้นให้
ได้ครับ
เดี๋ยวเราขึ้นให้
นะครับ
ให้ตามเชียร์ด้วยใช่ไหม
เชียร์น้องอาชิน
ครับผม
นะครับและนี่ก็คือน้อง อาชินหรือภูดิศม่วงมณีอนาคตอีกคนหนึ่งของทีมชาติไทยอนาคตอีกคนหนึ่งของนักกอล์ฟไทยที่จะก้าวไปในระดับโลก วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์ สละเวลามาคุยกับเราในรายการ Clubhouse ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ